สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแทน Channel นะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแทน Channel นะครับ วันนี้นะครับ
วันนี้นะครับแทน Channel ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมเนื่องจากติดธุระ
แทน Channel นะครับ พามาชมนะครับรังว่านนะครับในยามค่ำคืนดึกๆดื่นๆแบบนี้นะครับผม
นะครับต่างจังหวัดนะครับผม นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับแทน
เพราะว่ากลางวันนั้นนะครับ
Channel ก็จะพา
แทน Channel ก็ติดภารกิจมากมายนะครับ
มาเยี่ยมชมนะครับว่านนะครับผม
อันนี้เพิ่งกลับจากต่างจังหวัดนะครับผมก็
เนื่องจากนะครับช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับผมก็
พักนี้ก็ จะเห็นแทน Channel นะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม
ทำให้นะครับว่านนั้นเจริญงอกงามได้
ก็มีคลิปเดียวนะครับ ที่ลงไว้ล่าสุดนะครับก็ไปเที่ยวชมสวนทุเรียนนั่นเองนะครับ
ดีและสวยงามมากๆนะครับในช่วงนี้นะครับผม เป็นช่วงฤดูแห่งการปลูกว่านเลี้ยงว่านเลยก็ว่าได้นะครับผมตามตำราครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้นะครับ
มาดูนะครับวันนี้ก็ จะพามาเยี่ยมชมนะครับ รังว่านนะครับที่ นะครับ
ก็ที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือว่านช้างผสมโขงหรือพญาเทครัวนะครับ
เขาได้รับฝนนะครับก็ ทำให้ว่านนั้นกำลัง แตกหน่อแตกใบสวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ย
อันนี้ในกระถางอย่างดีนะครับผมกำลัง เจริญงอกงามเลยนะครับผม
กำลังแตกหน่อนะครับทิพเนตรนี่ก็สวยเลยนะครับ
นี่พวกหน่อว่านอะไรกำลังแตกหน่อแตกอะไรสวยงามเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ
นี่นะฮะ มหาปราบนี่ต้น
ดูต้นว่านมหาปราบนะครับ
สูงท่วมหัวเลยนะครับ
ต้นสูงยาวเลยทีเดียวนะครับผม
เวลาตัดส่งนี่เวลาจัดส่งต้องได้ตัดออกนะครับผม
อันนี้เวลาเราจัดส่งนี้เราก็ต้องขออนุญาตตัด
เพราะเขายังไงเขาก็แตกใหม่แล้วนะครับ
นะครับผมเพราะไปถึงแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะ
อันนี้คือดอกทองนะครับดอกทองกระเจ้านะครับผม
แตกหน่อแทงหน่อขึ้นมาใหม่ได้นะครับเพราะว่าตรงกลางเขาเนี่ยมันก็จะแทงใบขึ้นมานะครับ
นี่นะฮะ นี่นะครับสวยมากนะครับผมดอกทองกระเจ้านะครับ
อันนี้ก็เป็นดอกทองกระเจ้านะครับผม
มาดูอีกนะครับหลายๆว่านนะครับ
สวยงามเลยทีเดียวในกระถางนะครับผม
เดี๋ยววันนี้จะพาชมนะครับ
และก็มีว่านอีก
แล้วก็มีว่าน
ชนิดต่างๆนะครับ ที่กำลังเจริญงอกงามนะครับในช่วงนี้นะครับ
ที่ใหม่ๆนะครับที่งอกขึ้นมานะครับ ผมก็นี่นะครับ
ก็ที่ช่วงที่เขาพักหัวนะครับ
เป็นว่านเพชรกับนะครับเพชรกับนะครับผมหรือเพชรกับนั่นเองนะครับ
นั่นก็คือว่านเพชรกับแดงนะครับ เพชรกับแดงนี้ก็เป็นว่านที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็เป็นว่านดีอีกหนึ่งชนิดนะครับ
ว่านเพชรกับตัวนี้ พิเศษตรงไหนนะครับผมตรงที่มันเป็นสีแดงนะครับ
ที่หายากระดับต้นๆเลยนะครับผม
ตัวนี้จะหายากหน่อยนะครับว่านเพชรกับแดงนะครับนี่นะฮะ
ว่านเพชรกับแดงนี่ครับก็ตามความเชื่อก็เป็นปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ
ตัวนี้นะครับ
ทำให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีนะครับ
นะฮะตัวนี้ก็เป็นว่านเพชรกับนะครับ
แก้ดวงตกนะครับ ใครที่มีปัญหานะครับ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ
ใน
ทำให้เรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นดีนะครับ
เรื่องของปีชงปีอะไรนะครับที่ว่ามันไม่ดีนะครับ
ว่านชนิดนี้นะครับซึ่ง
ผม แนะนำให้ปลูกว่านเพชรกับนี้ไว้นะครับหรือ
คนโบราณเนี่ยมักจะแสวงหานะครับ
อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่านเพชรกับนะครับผม
มาปลูกไว้ในยิ่งนักนะครับแก้
ก็ แต่ละพื้นที่ก็เรียกแตกต่างกันไปนะครับแต่ตัวที่เป็นสีแดงเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหายากนะครับ
ดวงตกอะไรต่างๆนะครับในสิ่งที่ไม่ดีนะครับแก้ เกี่ยวกับ
ผม
ยังไงอะ
ส่วนมากเราจะพบได้แต่
ดวงตกนะครับ ดวงตกนะครับคนที่ดวงตกนะครับ
ที่เป็นสีเขียวนะครับว่านเพชรกับนะครับผมตัวนี้นะครับผม
ตัวนี้นะครับจะช่วย นะครับทำให้เรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นดีนะครับ
เสริมดวงนะครับผม
เพชรกับนะครับผม
ทำให้เรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นดีนะครับ
ก็เป็นว่านอีกชนิดนะครับ
ตัวนี้นะครับเป็นว่านเพชรกับนะครับ
ที่มีพุทธคุณดีมากๆนะครับ ผมนะ
แล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างหน้าก็เป็นว่านช้างผสมโขงนะครับ
เดี๋ยวพามาชม ฝั่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยวจะพามาดูอีกหนึ่งชนิดแล้วกันนะครับผม
ตัวนี้ก็เป็นว่านลูกไก่ทองครับ
ที่เจริญงอกงามตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
เปียกกันเลยทีเดียว
เป็นว่านแห่งโชคลาภนะครับว่านลูกไก่ทองนะครับ
แต่ตัวที่ผมเลี้ยงไว้นะครับที่รักที่สุดเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับเห็นยากเลย
แต่ตัวที่มันพิเศษสุดๆก็คือตัวที่มันเป็น
มีสองหัวครับลูกไก่ทองแฝดนะครับ
ว่านลูกไก่ทองหัวแฝดนะครับ อันนี้เป็นกระถางที่ผม
ตัวนี้ก็จะเป็นสองหัวนะครับ
เลี้ยงดูไว้นะครับ
เชื่อว่านะครับว่านชนิดนี้นะครับปลูก
ตัวนี้ก็จะ เป็น
ตัวเดียวไม่ได้นะครับ
หายากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันน้อยนักนะครับที่จะมีหัวที่ติดกันนะครับ
ต้องหาเพื่อนให้เขานะครับ นี่นะฮะ
เป็นแฝดนะครับผม
หาเพื่อนให้เขานะครับ เชื่อกันว่านะครับ
เป็นว่านมงคลอีกหนึ่งชนิดนะครับที่
ลูกไก่มักอยู่ตัวเดียวไม่ได้นะครับต้องอยู่กันสองตัวสามตัวนะครับผม
นิยมปลูกนะครับเรียกโชคลาภทำมาค้าขายนะครับ ว่านลูกไก่ทองนะครับ
วิธีการปลูกก็เป็นดินทั่วไปนะครับ
ตัวนี้นะครับผมนี่ดูลักษณะของเขานะครับขนจะเป็นขนสีทองๆนะครับ
ตามตำราคนโบราณก็จะบอกว่าเอาดินทรายนะครับโรยไว้รอบกระถางนะครับ
คล้ายสิ่งมีชีวิตนะครับคล้ายลูกไก่นะครับ
คือเป็นความเชื่อนะครับว่าลูกไก่เนี่ยชอบเล่นดินทรายนะครับ
ก็เป็นว่านมงคล นะครับ
นี่มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับนี่นะ
ดีๆอีกหนึ่งชนิดนะครับ ส่วนนะครับตัวที่
ว่านชนิดนี้นะครับ
กำลังงอกงามที่เป็นที่นิยมกันมากๆนะครับใน
ดูลักษณะใบนะครับ
หมู่ ครูบาอาจารย์ที่สำนักสักยันต์นะครับ
สวยสดงดงามดูมีเสน่ห์น่าเกรงขามยิ่งนักนะครับ
ตัวนี้เขาเรียก ว่าน
นี่นะ
สาลิกาลิ้นทองนะครับ
แดงทะลุ หลังใบเลยนะครับ
ว่านสาลิกาลิ้นทองนี่ก็เป็นว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกหนึ่งชนิดนะครับ
ตัวนี้มีชื่อว่าว่านสาลิกาลิ้นทองนะครับ
จะเด่นทางเสน่ห์นะครับ
ซึ่งเป็นว่านที่
คนที่เอาไปปลูกไว้นะครับก็จะเกิดนะครับ
ใช้นะครับผมทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม
มหาเสน่ห์นะครับผมก็
ได้ดีนักแลนะครับ ว่านสาลิกาลิ้นทองนี้ก็
คนที่ นิยมนะครับ เอานำไปปลูกนะครับก็จะเป็นคนทำมาค้าขายนะครับคนที่
เป็นว่านเมตตา มหาเสน่ห์มหานิยมนะครับ ความเป็นมงคลคนปลูกไว้นะครับคนทำมาค้าขายเซลล์ต่างๆนะครับ
ขายของทั่วไปนะครับผมทำธุรกิจต่างๆเขาก็จะ นิยมนะครับนำว่านชนิดนี้ไปปลูกไปเลี้ยงไว้นะครับ
คนนักขายต่างๆครับมักจะใช้ว่านนี้หัวว่านนี้นะครับ
เชื่อกันว่านะครับว่านสาลิกาลิ้นทองนะครับทำให้เกิด
ใช้พกติดตัวนะครับไม่ว่าจะไปเจรจาพูดจาสิ่งใดนะครับผม
คนเมตตานะครับ คนเอ็นดูนะครับรักใคร่นะครับ
ก็มีแต่คนเมตตานะครับมา
พูดจาสิ่งใดนะครับคนก็เชื่อนะครับผม
ตัวนี้นะครับ เมตตานะครับ แล้วก็
นี่นะครับ เซลล์นะครับเซลล์ต่างๆนะครับคนขายรถคนขายของต่างๆ
เชื่อฟังนะครับผม
มักจะใช้หัวหรือฟานตากแห้งและใส่
ครูบาอาจารย์นะครับมัก ใช้ไปสกัดน้ำมันนะครับผม
อัดกรอบหรือไปให้พระสูตรให้นะครับผมก็
ใช้ในพิธีนะครับเจิมนะครับ
นำไปพกติดตัวนะครับก็จะทำให้ไปเจรจา
ลงหน้าทองนะครับเวลาสักยันต์หรือ
นะครับ
สัก
ค้าขายสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จนะครับค้าขายมีกำไรแน่นอนนะครับ
อักขระบนเรือนร่างนี้นะครับเขาจะใช้น้ำมันของว่านพวกนี้นะครับ
ว่านชนิดนี้นะครับ
เจิมลงบนนะครับ
มันจะช่วยนะครับ ผม
ลาย
ในเรื่องการเจรจาให้ง่ายขึ้นนะครับ
ที่อยู่บนหลังนะครับอักขระนะครับ หรือเป็นยันต์นั่นเองนะครับผม
คน เวลาเราไปขายของเนี่ยมันติดการขายยากนะครับเราก็
ตัวนี้ก็อีกหนึ่งชนิดนะครับเขาเรียกว่าว่านณหน้าทองนะครับผม
เอาว่านพวกนี้ไปด้วยนะครับ ผม ส่วนมากก็นิยมนำมาสกัดเป็นน้ำมันว่านนะครับ
ว่านณหน้าทองนี่ก็ เป็นว่านที่ดีมากๆนะครับผม
ใช้ทานะครับเวลาเราไปลง
เป็นว่านทางเสน่ห์อีกหนึ่งตัวนะครับ
อะไรสักยันต์นะครับสำนักสักยันต์ต่างๆนะครับเขาจะรวบรวมว่านทั้ง3ชนิดนี้นะครับผมมีสาลิกาลิ้นทองหน้าทองนะครับ
จะมี 3ตัวครับที่ใช้คู่กันนะครับใน การทำพิธี อะไรเขาเรียกว่าความเป็นมงคลนะครับการที่จะมานำ
แล้วก็ว่าน 500 นางนะครับ แล้วก็ว่านสาวหลงว่านที่เป็นมงคลต่างๆนะครับ
ทำน้ำมันนะครับว่านมหาเสน่ห์เนี่ย ว่าน3 ตัวนี้คือซึ่งเป็นมวลสารหลักๆเลยนะครับ
ที่เด่นทางเสน่ห์เมตตานะครับ ผม ตัวนี้นะครับ
มีสาลิกาลิ้นทอง
ก็จะ เวลาสักยันต์เสร็จนะครับเขาก็จะเอาน้ำมันที่ได้จากการ
ณหน้าทองนะครับ และก็500 นางนะครับ
หุงแล้วก็ผ่านพิธีนะครับผมพิธี
ว่านชนิดนี้นะครับ
นะครับ
500 นางดูเพลินๆแล้วก็จะดูเหมือน
เพื่อไปทาบนอักขระที่สักลงในเรือนร่างของเรานะครับผมเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับ
สาลิกาลิ้นทองนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ
ผมตัวนี้นะครับ
ลักษณะของหัวเขานะครับ
ก็ทำให้
เป็นแง่งออกมานะครับ
ยันนั้นมีอานุภาพนะครับ
มีนับ 500 แง่งเลยนะครับผมนะ
มีอิทธิฤทธิ์มากขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับแต่
คือครูบาอาจารย์เขาก็ใช้ต่อๆกันมานะครับเป็นว่านที่ดีอีกหนึ่งชนิดนะครับ
เง่าที่แก่หรือต้นที่ ปลูกนานๆจริงๆเนี่ยแง่งเล็กๆของเขาเนี่ย
ว่านสาลิการินทองนะครับผม
500 แน่นอนครับผมตัวนี้นะครับผมเคยเห็นแล้วครับ
และอีกฝั่งฟากนี้นะครับก็อยู่
เงาใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นแง่งเล็กๆออกมานะครับผม
ทางฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นว่านนะครับ500นางนะครับ หรือพญา 500นางนะครับ
แล้วก็มาดู อีกหนึ่งชนิดครับกำลังงอก
ว่านชนิดนี้นะครับทำไมถึงได้ชื่อว่าน500 นางนะครับ
อันนี้กำบังไผ่นะครับอันนี้คือว่านกำบังไผ่นะครับ
ก็หัวของเขานั้นมีลักษณะแง่งนะครับที่
จะลักษณะคล้ายกันกับว่านจังงังนะจังงังนะครับ
กระจายออก นะครับผมที่เป็นแง่งเล็กๆนะครับมา
เดี๋ยวให้ดูนะฮะ
ก็นับได้ก็ประมาณเกือบ500นะครับ ต้นที่มีอายุเยอะๆหน่อยนะครับ ผมก็ได้เป็นชื่อว่าน500 นางนะครับ
นี่นะครับ ลักษณะคล้ายกัน
ก็จะเด่นทางเสน่ห์เมตตานะครับ ผมนี่ตัวนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นสมุนไพรตัวใหม่นะครับที่ผมนำมานะครับ
เดี๋ยวพามาดูนะครับอีก ตัวนี้เป็นยานะครับ ตัวนี้ผมเอามาปลูกก็จะนำเป็นยานะครับ
เลี้ยงนะครับมันเป็นว่านหางจระเข้ที่
เป็นพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ
นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ
ตัวนี้นะครับ
เขาเรียกว่าว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาซินนะครับ
คือรับประทานสดได้นะครับผมเขาเอาไปทำลอยแก้ว เอาไปทำ
นะ อันนี้ผมอาจจะเรียกผิดเรียกถูกก็ต้องขออภัยนะครับ
ยาเย็นต่างๆนะครับตัวนี้นะครับเขาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์มีโรงงานรับซื้อนะครับ
แต่ผม จำได้ ชื่อนี้นะฮะ
ขายต่างประเทศนะครับ
พันธุ์บาบาซินนะครับ
อันนี้ผมได้ไป
นี่ครับ
ศึกษาเรียนรู้มาจากโรงงานของเขานะครับ
จะมีขนาดกาบที่ใหญ่นะครับ
ผมก็เลยได้นำพันธุ์ของเขาเนี่ย
ความใหญ่ของเขายังใหญ่ได้อีกนะครับ
มาพัฒนานะครับ ผม
กาบของเขาเนี่ยโอ้โห
มาปลูกนะครับเพื่อจะพัฒนาต่อยอดว่า
อันหนึ่ง2-3 โลได้นะครับ
มันจะใช้รักษา
ตัวนี้นะครับ
โรคในด้านใดได้บ้างนะครับ
ว่านหางจระเข้
แต่หลักๆนี่ก็
กินได้นะครับคุณผู้ชมตัวนี้กินได้
เกี่ยวกับท่านชายนะครับ ผม
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปนำเสนออยู่นะครับ
ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
เกี่ยวกับว่านหางจระเข้ชนิดนี้นะครับ
นวดสปาหน้านะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เวชสำอางนะครับ
เป็นทั้งยาเป็นทั้งสมุนไพรนะครับ
เครื่องสำอางนะครับ ไม่ใช่เวชสำอางนะครับ
ซึ่งต่างประเทศนิยมกันมากนักนะครับตัวนี้นะฮะ
ตัวนี้นะครับ และในการรับประทานก็รับประทานได้นะครับ เป็นพันธุ์ว่านหางจระเข้ที่รับประทานได้นะครับ
อันนี้ก็คือดอกทองมหาอุดมนะครับนี่ดอกทองมหาอุดมใต้ใบขน
ผม ตัวนี้ก็เป็นดอกทองมหาอุดมป่าโบราณนะครับ ผม ตัวนี้ก็จะมีลักษณะใบแดงนะครับ
เส้นกลางใบแดงสวยมากเลยนะครับ
ตัวนี้ได้มาจาก
มหาอุดมป่าโบราณนะครับ เส้นกลางใบแดงตัวนี้นะสายพันธุ์นี้ก็
ทางฝั่ง ภาคเหนือนะครับ ผมตัวนี้
มีเฉพาะพื้นที่เท่านั้น
ผมก็จะรวบรวมว่านแต่ละภูมิภาคนะครับ ในช่วงฤดูนี้นะครับ
เพชรกับแดงนะครับ
มาให้ชมกันนะครับ ผมในช่วงนี้นะใครนะครับที่อยากได้สนใจ
เพชรกับแดง เดี๋ยวพามาดูว่านจัง
อยากจะ
นี่อันนี้คือว่านพัตบะนะครับเป็นดงเลย
บูชาไปปลูกไปเลี้ยงดูนะครับผมก็
นะฮะ
สอบถามกันเข้ามาได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ไม่ว่าจะเป็นลิงก์เพจไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ
อันนี้ก็ยังไม่ย้ายลงกระถางนะครับ นี่
ผมอันนี้ก็เป็นว่านจังงังนะครับผมว่านจังงังนี่ก็เป็นว่านหายากอีก
ว่านจังงังนะครับณจังงังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นว่านทาง
หนึ่งชนิดเลยนะครับ ผมที่มีลักษณะหน้าตาเนี่ย
เมตตามหาเสน่ห์อีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างหายากมากนะครับ
คล้ายกับว่านกำบังไผ่นะครับผม
คล้ายๆกับว่านเพชรกับแดงนะ
ตัวนี้นะครับเนี่ยที่เห็นเป็นเรียงกระถางนี่ก็เพชรกับแดงนะครับ
ดูบรรยากาศข้างในนะครับรังว่านนะครับ ก็
ในช่วงนี้ก็
เต็มไปด้วยว่านมากมายหลากหลายชนิดนะครับผม
ว่านก็จะเยอะๆหน่อยนะครับเพราะช่วงเข้าช่วงหน้าฝนนะครับ
ก็มี ให้ชมกันมากมายนะครับ
อันนี้ก็เป็นว่านพัตบะนะครับเป็นขึ้นต้นขึ้นอะไรมาแล้วนะครับผมว่านพัตบะนะครับ
มีมากกว่า 100 ชนิดนะครับผม ก็พยายาม
ใครที่อยากได้เป็นต้นนี่ก็รีบๆหน่อยนะครับ
สะสมนะครับ ครบให้ท
ผมว่าปีนี้เนี่ยเพราะว่าเอาหัวของเขาเนี่ยไปทำเป็นมวลสารแล้วก็ไปเป็นยาเยอะนะครับ
ั่วทุกภาคนะครับว่านแต่ละภาคแต่ละภูมิภาคนะครับ นะครับ ตัวนี้พญาไก่แดงใต้นะครับ
ในช่วงนี้อันนี้ก็เป็นว่าน
หรือว่านไก่แดงใต้นะครับ
ไก่แดงใต้นะครับไก่แดงสายใต้นะครับ
สีของเขาเนี่ยสวยมาก
ใบก็จะมีลักษณะที่
ลักษณะใบนะครับ
สง่างามนะครับผมในช่วงนี้นะครับนี่อันนี้ตอนนี้ก็เลี้ยงในถุงดำไปก่อนนะครับผม
ทรงต้นนี่สวยมากนะครับแต่พญาไก่แดงจะสง่างาม อีกคนละแบบนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับแทน Channel ก็มาพูดคุยกันเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมีว่านอะไรดีๆเดี๋ยวแทน
นี่ก็เป็นดงว่านพัตบะนะครับ ว่านที่ป้องกันพูดผีปีศาจนะครับ
Channel จะ นำเสนออีกนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับผม
ในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเจริญงอกงามมากเลยนะครับ ในการจัดส่งหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเดี๋ยวช่วงนี้ยังไม่มีของแจกนะครับผมเดี๋ยวจะมีหาของรางวัลมา
ให้จะให้ส่งไปเป็นต้นแบบนี้เลยมันก็ไม่ได้นะครับ ผมต้องตัดก่อนนะครับผม ตัดนะ
ทำจัดกิจกรรมร่วมสนุกนะครับเป็น
ตัดลำต้นออกนะครับเพื่อจัดส่งนะครับ
ของเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะครับ
พอตัดปุ๊บเนี่ยมันก็แตกหน่อใหม่ขึ้นมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ
ในช่วงนี้ก็เข้าใจว่านะครับเป็นสถานการณ์
ไม่ต้องกลัวว่าว่านจะตายนะครับ
บ้านเมืองไม่ปกตินะครับ ผมก็โควิดนะครับ
ในการจัดส่งคือ
ผมไปไหนมาไหนลำบากนะครับผมก็
หัวในดินเง่าในดินของเขาเนี่ยมันแข็งแรงแล้วนะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม
ไม่ต้องกลัวว่าว่านจะตายนะครับ
นะครับ ก็อยากให้
เพราะเราส่งไปเราก็มีรับประกันให้อยู่ดี
ผ่าน มันเรื่องร้ายๆไปด้วยกันนะครับ
แต่แปลกนะครับว่านชนิดเดียวกันนะครับ
ในช่วงนี้ก็เริ่มฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับก็หาไม้มงคลไปปลูกเสริมดวงธรรมาค้าขายนะครับเสริมเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมและความเป็นสิริมงคลแก่ร้านค้าร้านขายและตัวผู้ปลูกเองนะครับก็
บางว่านก็มีเส้นใบแดงนะครับ หรืออาจจะเป็นหัวว่านที่ หลงมาหรือเปล่านะครับ ไม่น่าใช่นะครับ ตัวนี้ก็ลำต้นเขียว
แนะนำให้หาว่านดีๆไปปลูกนะครับผมนะครับ
เห็นไหม
ตัวนี้นะครับผม
ลักษณะมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ThanChannel ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ว่านในกลุ่มเดียวกันแต่ก็
เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์
บางอันก็ใบไม่แดงบางอันก็ใบแดงครับ มันอาจจะเกิดการ
กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับแทน Channel นะครับ
ผิดพลาดนะครับระหว่างสายพันธุ์นะครับ ซึ่งมันรวมๆกันแล้วมันก็อยู่คู่กันมานะครับผม
สำหรับคลิปนี้แทน Channel ขอกล่าวคำว่า
นะครับผม
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะครับThanChannel ก็จะขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ